เนี่ยกินออกไก่เนาะจะปิ้งต้ม
มาแล้วก็ได้บ่มีกินกินนะบักละ ขาไก่ ลาบไก่ บ่ได้คิดแต่สิได้สิอยาก
ไม่ใช่อันของโตน่ะ
สบายดีพี่น้อง
คือโตมาส่งแหละ
อีหยัง
เอาว่าให้เมื่อเลือกเอา
สวยเขาค่ะ
เล็กเราบ่ทันได้เอา
เขาบ่ทันถ่ายเขาบ่ทันได้เอาก็บ่เอาแต่ว่า
อีหยัง
ซื้อใหม่
อีหยัง
อันนี้
เรือ
เดี๋ยวแค่ยาวเขาซื้อเขามันเรียกงาม ซื้อสามพันมัน มันของตะพอง
ไปซื้อเลยสะป้อง
บ่มันมานะ
อีหยังอัน
เจ้ากู
นี่กระติบเนาะ
ไม่ใช่จะเออ
อุ่นแล้วก็ยังบ่มีใครกินกันเลยค่ะ
ไม่ยัง ขอเห็นแล้ว
หน่อยละไปไปไปมันซื้อสิทำไป
รอแม่ด้วย กินแล้ว เอามากินครับ
เอาตั้งแต่ต้นยางน่ะแก้วน่ะละ
ได้แล้วแม่อิ่มแล้ว
เอามากินแม่มันไม่ได้กินน่ะ
โอเคแล้วนะมันเนาะ
โอ้ยมันน้อยแต่บ่
จะได้
มันน้อยแต่ก็เอาหน่อย
เอาอยู่เนาะเผื่อว่าเนาะ ไม่เอามาใส่เอามาจะทำเนี่ยมันเอา
จะเอายังกินแรงพี่น้องเลย แล้วกินกับบ่มีจ้อยเหมือน
มันแล้วเยอะถือตรงนี้
ในตารางนั่นนะกองแป้นนั่น นี่ในตารางนี่มันตายในหลุมกองแป้นนะ
มันถิ่มบ่
บ่แล้วเฮาเห็นเฮากระท่วงนี่ซื่อ ท่วงว่ามันตายซื่อเฮายังบ่ได้ถิ่มมัน
โอ้มันก็ตาย
ตายกับบ่อย่ามาปิ้งนะเฮาบ่ได้อยากเห็ดได้ ตายกับตายมันเตะกันนะพี่น้องถ้าตายสดๆยังหว่า เผาโลด เผาหนึ่งที่แรงก้อนหนึ่ง แนวกินกับบ่มีสำดอกจักสิกินกับหยัง พี่น้องเอ้ย อึดแนวกินแล้วก็ ในบ้านเฮามันสิหายังได้ อย่างน้อยก็เขียดกับกบพี่น้องเอ้ย ปูปลายามนี้ก็บ่มีดอก นอกจากน้องไผน้องมัน คันปล่อยแล้วจังได้กินคันบ่ปล่อยแล้วก็บ่ได้กินปลาก็เลย อันนี้คือของกินฮะเด้อพี่น้อง ตอนแรกแนวกินมา สีในตู้เย็นเนาะ จักแต่เฮิงปันไดดอก บ่แม่นแต่เฮิงปันไดดอก เอ็นมานำ
โอ้เสียงเฮิงก่อนเนาะ
แม่อาเตเอาให้พี่น้อง เอาให้มื้อคืนนี่อันนี้เอ็นมันกับซีนมันนี่ ปิ้ง กินกับข้าว อันนี้สิเสียบเอ็นตัวนี้เอ็นมันนี่เอาเวียนเสียบเอ็น
นี่ฉันก็ถูกนะ
ต้องป้าเม็ดให้มันแสซะก่อน พอมันแข็ง แข็ง หนึ่งลูกซีนก่อนพี่น้อง ซ้ำมันอันนั้นแล้ว เผื่อมันสิเศร้าแข็ง
ก็ด่ามันขอบคุณเนาะ
ดาดเอาก็ได้ จำแป๊บนะเดียวเป็น2 ขีดแล้ว
ท้องขีดดำเนี่ย
เออ เออมันเป็นถือว่าโอเค
ก็ยังเห็นมึงอยู่เหรอ
ไม่เปิดกล้องบ่เห็นได้จังได ถ่ายคลิปต่อพยาบาลเป็นตากล้องให้พี่น้อง เฮ็ดกินแรงก่อน ซอยพอมันแข็งแล้วมันจังคัก ตอนน้อยหรือตอนใหญ่
คนละแล้ว
ซอยพอมันแข็งมันจะได้เป็นตอนงามได้ป่ะเอ้ยอันนี้ มันก็ค่ำละตอนมันก็พอดีหลดแต่ว่า
ดาชำลากูดีแหละ กูดาสุก
อืม
ที่นอนน่ะ โอ้ยจะไปเห็ดหัว อัดหัว
สิ้นแข็งนั้นไม่ได้ตอนงาม มันบ่เป็นมรสสดแสบดี จะได้แต่มีดก็บ่อยากเขาปานใด
เด้ตัวนี้นะ
ตัวใด
ตัวดำหางเดียวนะ
ก่อนไม่ห้าผมดู รู้สึกสิบ่รอดเลยพี่น้องเอ้ย
ดู
อืม
พอแล้ว
พักไว้ก่อนดูเพาะจำบอนเก่านะ
จำมันเก่าว่า
จำบอนเก่า
ให้มันตัวแดงขึ้นมาบ่
เออ ลองดู กำลังดาดชีนพี่น้อง
น่ะ
พ่อใหญ่พามเป็นตากล้องคือเก่า
อ่า
เปิดแล้วบ่
60 60
นับนาที
อ้าวมันแล่นเรื่อยๆแฮะ
ใหม่มันก็เต้นกันไปเรื่อยๆแล้วเนาะเขาเปิดแล้ว
พอ40แล้ว
60วิจึงเป็นนาทีหนึ่ง60วินาทีเป็นนาทีหนึ่ง ถ่ายแต่ละเทื่อให้มันได้10นาที คันคลิปบ่เป็นตะเบิ่งปานใดก็10นาที11นาทีคันคลิป10เป็นตะเบิ่งเนี่ยก็หลายนาทีอยู่
อ๋อคือแดงแบบในตรงคือนะ
หืม
คือบอกสีแดงแบบ
อยู่บ่อนใด
ตรงคือมันแล้ว ตัวที่70เลย
ตัวใด
นี่สรุป
มันกระแทงนั่นน่ะเลย
แบบไร
อืม
7 นาที 48อ๋อมอนทึกนะ
เสียงหัวใจ
นี่ยัง
สิไปอั่นสาปูนอันต่อที่ ปูนบ่ทันแหงพอเฒ่าแมวเรามาก่อนเนาะ เราเป็นหัวหน้าเด้
เออ
ก็ป้าให้ลูกน้องเฮ็ด
เลือดโหลดเนาะเขาฮุบกันไปใส่เนาะ
ฮะ
โหลดในเขาฮุบกันไปใส่คือบ่เห็นไผ
โอ้
ฮุบไปน้องจิโน่เลยบ่
เออคอยลองชิโน่แล้วมันจึงบอลครบเลย
ฮะ
บอลจกเลยจะน้องปลาบ่
จกเลยใส่ข้าวจกแล้วพอแห้ง
จกไม่ใช่
จ้าไม่จกน้ำแม่คอยบุกบ่
พักดูพอบัดนี้
เป็นบึก
ถารอมันสุก
บึก
จำตัวเก่าให้มันเป็นตัวแดง
อ่าเกือบ
สุกแล้วพี่น้องเอ้ยอาหารแลง มื้อนี้กินข้าวสองคนมื้อนี้ก็พ่อใหญ่พาม บ่าวสมใจบ่อยู่ยังไปเฮ็ดงานงานบ่ทันแล้ว มียายเงิงถาปิ้งซีนกำลังปิ้งให้ กินน้ำก่อน เทศใหม่เด้อพี่น้องมื้อนี้ ถ่ายคลิปรุ่นใหม่
บ่กินข้าวบ่
บ้านเฮาเนาะมันบ่มีแต่
นายงง
กินกบกินเขียดนั่นแหละ อย่างหาได้
มาห่อพันเด้อมาพันเด้อ
แม่ บ่กินข้าวติ
อ๋อหลังพากินน่ะ
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ตายดีพี่น้องกินของพ่อใหญ่พามเด้อพุ่นน่ะ กินของกับลูกสาว ไอ้เงินคนบ่ได้กินม้วนอย่าง
แซ่บพี่น้อง
เฮ็ดบ่ดัง จะเอายัง ข้างบ่กูวะ เกลือเบิด
เกลืออยู่กับปุ๊กตั้งอยู่ตู้บ่ พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
สวัสดี